วันนี้ผมจะมารีวิว Dino Card แพ็คออกใหม่นะครับ แพ็คละ39 บาทนะครับ ในนี้มีการ์ดสุ่ม10 ใบนะครับ จากนั้นมีการ์ดพิเศษอีก1ใบนะครับ ไปดูกันเลยครับว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้าง ก็มาดูกล่องแรกกันเลยนะครับ นี่ครับ นี่ การ์ดแรกก็ได้นี่นะครับ นี่ แล้วมีการ์ด master อัญญาครับ แล้วมีเกาะด้วยโอ้ นี่ครับ นี่ จากนั้นก็มีอัมมกาซอรัสนะครับ นี่ครับและใบสุดท้ายก็คือนี่เลยครับ คาทา เทซอรัสนะครับคาทาเทซอรัสนะครับ นี่ ต่อไปกล่องที่2นะครับ ใบแรกก็คือนี่ครับ บาลาปาซอรัสครับ นี่มี แบบไดโนเสาร์ดีๆนี่คือเกาะนะครับการ์ดเวทครับมีการ์ดเวทที่เจ๋งๆเลยนะครับ และก็เป็นเกาะที่เก่งดีนะครับต่อไปใบสุดท้ายก็คือ เกาะ หมวกเหล็กแห่งหายนะนะครับ ก็นี่ครับต่อไปกล่องที่3ครับผม นี่ครับ นี่ใบแรกก็จะเป็นการ์ดเวทนะครับนี่ครับ ใบที่2ก็เป็นไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์เผ่าปีกนะครับ แล้วจากนั้นก็เป็นการ์ดเวทสุดเจ๋งนะครับ นี่ครับไดโนการ์ดเวท ไดโนที่น่าจะเก่งนะครับ เกาะด้วยครับไดโนเผาคอยาวครับต่อไปการ์ด master ก็คือเชน แล้วต่อไปก็เป็นการ์ดพิเศษนะครับเป็นการ์ดแบบสะสมนะครับ นี่ครับ ต่อไปกล่องที่4นี่ครับดูกันเลย จุ๊บ ได้ไดโนเสาร์เผ่าเกาะนะครับ แล้วมีไดโนเสาร์ แบบดีๆด้วยนะครับการ์ดเวทก็ดีครับ นี่ การ์ดเกาะก็ดีนะครับ ไดโนก็ดีการ์ดเกาะก็ดี เจ๋งนะครับ แล้วใบสุดท้ายก็คือนี่เลย เป็นการ์ดแบบสะสมนะครับนี่ครับนี่ครับ และ กล่องที่5นี่เลย จุ๊บ นี่ครับผม ใบแรกก็ได้ไดโนเสาร์ดีๆนะครับ ตามมาด้วยการ์ดเวทครับไดโนเสาร์ มีแต่ไดโนเสาร์ที่ดีนะครับ นี่ครับไดโนเสาร์เผ่า อันนี้ครับอะไร เผ่า อะไร ผู้ช่วยบอกด้วยครับ
เอามีเขาไง
เผ่ามีเขาครับ
มึงนึกไม่ออกอ่ะ
นี่เผ่า อันนี้เป็นการ์ดเวทอันนี้การ์ดเวทเหมือนกันนะครับการ์ดเวทแล้วใบสุดท้ายก็จะเป็นการ์ดแบบสะสมนะครับเป็นแบบนี้นะครับ
มันคืออะไร
เป็นทีเล็กแบบสวมเกราะนะครับ
ตัวอะไรอ่านให้เขาฟัง ได้ตัวก่อน
กล่องสุดท้ายนะครับหรือกล่องที่6นั่นเอง นี่ครับ
สนุกจังเลย
นี่ครับผมการ์ดแรกก็เป็นการ์ดเวทสุดเจ๋งนะครับ
เจ๋งทุกใบโคตรเจ๋ง
นี่ เรามีการ์ดไดโนการ์ดเกาะที่น่าจะเทพ
ได้ทุกใบ
นี่ครับ
รู้สึกจะได้แต่ของดีทั้งนั้นเลย
นี่ครับผม นี่ครับการ์ดเกาะแล้วนี่ไดโนเสาร์ Attack 1000นะครับ
ตัวอะไร
แล้วตัวสุดท้ายก็คือฟิล creature ที่ควบคุมทั้งหมด ปรับค่า Attack 200 จ่าย DP 2 จุด ทิ้ง Dino Card 1ใบนำ Dino Card อีก1ใบ ในสุสานขึ้นมือครับ ก็ถูกแกะมาแล้วครับ6แพ็คนะครับ6ใบนี้เป็นการ์ดพิเศษนะครับแล้วส่วนแบบ กองนี้ก็เป็นการ์ดธรรมดานะครับ แล้วนี่ใบแรกก็คือ ทีเล็กหรือไทแรนโนซอรัสสวมเกราะนะครับ เคลือบทั้งเงินทั้งทองเลยนะครับ นี่ แล้วใบต่อไปก็คือสเตโกซอรัสแบบสวมเกราะนะครับ ก็ดีนะครับ เคลือบอย่างดีนะครับนี่ ใบต่อไป ก็คือไจแกโน โตซอรัสนะครับสวมเกราะนะครับ เคลือบเงินเลยนะครับ
สวยมาก
สวยมากครับ แล้ว3ใบนี้ก็เป็นแบบการ์ดพิเศษแบบสะสมนะครับแล้ว ส่วน3ใบนี้ก็เป็นการ์ดแบบเล่นได้นะครับ
มาเล่นได้
นี่ครับ ก็ใบแรกก็จะมีการ์ดที่เล่นได้นะครับก็คือ เกาะ หมวกเหล็กแห่งหายนะนะครับ นี่
Helmet of Doom ไหน Helmet of Doom ทำอะไรได้
Helmet of Doom ก็คือ3 creature ที่สวมใส่ปรับค่า Attack 1,000 นะครับโอ
อ๋อเป็นของเผา
้ยของเผาสองขานะครับ
สองขา โอ้
เท่มากเลย ต่อไปก็เป็นไดโนเผาคอยาว ชื่อคาทาเทซอรัสนะครับ
แอคแท็ก
มี Attack
3
1,300 จากนั้นก็มี Defense 1,200 ใช้ค่าไล่ DP 5 เพื่อลงนะครับ เป็นการ์ดที่เท่มากนะครับ แล้วต่อไปการ์ด Master Field นะครับ creature ที่ควบคุมทั้งหมดปรับค่า Attack 200 จ่าย DP 2 จุด ทิ้ง ผู้ช่วยช่วยอ่านนะครับ
อ่านไม่ออกเลย
นี่ครับ
ทิ้งการ์ดไง
ทิ้งการ์ด1ใบ นำ Dino Card
action card
1 action card 1ใบในสุสานขึ้นมือนะครับ นี่ครับก็คือ3ใบที่เล่นได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ